Like to talk.
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมและพร้อมใช่ไหมมา flirt กันดูสักครั้งอยากไปได้ไหม so wait come on the floor แล้วไม่ต้องยาน Are you ready เธอน่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
โอ้โห พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วฉันพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยังครับพร้อมเลยครับ
ดูจากใน teaser แล้วมันรู้สึกได้ว่า โอ๊ย ฉันพร้อมมาก สวัสดีคุณรอนค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะโอ้ยไม่เจอกันนานนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ ไม่เจอกันนานเลยครับ
คือคุณผู้ชม
จริงไม่ได้เจอกันนาน
ไม่เจอกันนานมากต้องท้าความสักนิดนึงนะคะใครที่เป็นแฟน
ค่ะ
เอ เอฟ เนี่ยอาจจะจำภาพของน้องรอนณตอนนั้น
ตอนนั้นประกวด
ครับ
ใช่
เอ เอฟ เนี่ยเป็นจำได้ว่าอายุน้อยสุดเลยป่ะ
เออ
ผมตอนรุ่นผมประกวด เอ เอฟ ห้า นะครับ ผมเป็นนักล่าฝันที่อายุน้อยที่สุดครับ
ใช่
แล้วก็ในรุ่นทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่มีรุ่นหนึ่งถึงห้าเนี่ย
เห็นไหม
ค่ะ
คือผมน้อยสุด
เออ แล้วคือเด็กสุดแล้วก็ดูตัวเล็กดูเป็นเด็กเด็กผู้ชายที่แบบหน้าหน้าวิ่งไล่เตะอะ
เด็ก เออเออเออ
ในในในบรรดา
อันนี้
ตัวตัวเล็กๆจริงๆจะ
นี่สุดนะน่าเอ็นดู
ยังดู
ดูแบบ
นี่คือ
ผอมๆอยู่เลย
หน้าหน้าหน้าวิ่งไล่เตะนี่คือยังไงครับ
เออ
เอ็นดูน้องอย่างนี้
อ๋อนี่เอ็นดูใช่ไหมครับ อ่า
คืออยากจะรู้นะคะว่าคือหลังจากแบบว่าหลุดจากบ้านเอฟไม่ใช่หลุดสิเอ่อหมดซีซั่นของการแข่งขัน แล้วก็ทำงาน
ค่ะ
ครับ
ในวงการเรื่อยไปเนี่ยนะคะไปไงมาไงทำไมหุ่นมันดูแซ่บขนาดนี้ไปทำอะไรมา
ใช่
คือจริงๆแล้วครับ ตอนที่ผมออกมาจากบ้าน เอ เอฟ เนี่ย ผมจิ้มจิ้มได้ครับ
ดาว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 ใจเย็นก่อน
ดาวใจเย็น
จิ้มจิ้มจิ้ม
ดาวดาว
ใจเย็น
ให้เกียรติแขกรับเชิญนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้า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 
เมื่อกี้ เมื่อยไหมรอน
นี่ใช้นิ้วเดียวนะแต่
ไอ้นิ้วเดียวเลยครับ
ด้าเฮ้ย
แต่อย่างนี้นุ่นจับอย่างนี้เลย
ให้เกียรติน้องหน่อยเล่าให้ฟังซิไปทำอะไรมาคะ
ได้ได้ครับผม คือผมออกมาเนี่ย ตอนนั้นคือด้วยความที่ผมเด็กมากครับ ห้า ปีที่แล้ว
อืม
ตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบสาม แล้ว
อืม
มันก็โตขึ้นด้วยครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยผมผมเริ่มทำงานทางด้านการแสดงมากขึ้น
อ๋
อืม
เราเลยเราเลยดูแลตัวเองมากขึ้นครับ
อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ารูปร่างครับผม หรือว่าแต่ก่อนนี่คือผมจะเป็นคนที่หน้ามันมาก
เออเออเออ
และสิวเต็มหน้าเลย เพราะว่าตอนจบตอนจบม
ค่ะ
หก เนี่ยผมติดเอ
ฮะ
เอฟ เลยครับ แล้วก็ผมเพิ่งเรียนรอดอไง
อื
มันก็จะแบบเกรียนๆหน่อยครับ
ม
แล้วก็คนจำไม่ได้เยอะครับ ทุกวันนี้อย่างบางคนผมมาเจอพี่ๆที่ทำงานเป็นดารานะครับ หรือว่า
อืม
ค่ะ
ช่างแต่งหน้าทำผมเนี่ย บางคนก็แบบถามแบบ เฮ้ยน้องน้องเล่นน้องเล่นละครเรื่องอะไร น้องมาจากที่ไหนอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ผมก็จะบอกว่าโอ๊ยผมเป็น เอ เอฟ ครับ เขาก็ไม่เชื่อเขาบอกไม่พี่ดูพี่ไม่เห็นไม่มี
นั่นน่ะสิ
ไม่ไม่มีคน ไม่มีคนแบบว่าหน้าตาแบบนี้ผมก็จะบอกว่า
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เออ
ส่วนใหญ่ผมผมรอนครับรุ่นห้าครับ
อ่
เอ
คนจะจำไม่ค่อยได้แล้วใช่
าแต่คนแบบจะเห็นภาพลอยจะดูเป็นภาพเด็กๆใช่โตเป็นหนุ่มเยอะมากเลยนะคะ
จำไม่ได้จำไม่ได้ฮะ
ใช่แล้วดูดีขึ้นเยอะมาก
อืม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หุ่นเหินเหมือนเข้าที่เข้าทางหมดแล้วอ่ะ
จริงจริงอยากให้รอนเล่าเล่าเรื่องนิดนึงว่าได้
ค่ะ
ครับ
ข่าวว่าเล่นละครอยู่สองเรื่องที่ยังยังเห็นอยู่ on air อยู่ทุกวันนี้
เราดู
ใช่ครับ
เรื่องอะไรบ้าง
ดาวเกี้ยวเดือน
ใช่ครับผม
อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งสาบพระเพ็ง
ใช
สาบพระเพลงครับผม
สาบพระเพ็งนี่แซ่บมากคุณผู้ชม
่
ครับ
นางถอดเสื้อนางก็ใส่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะสายสร้อยสังวาน
สร้อยสังวาน
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยหุ่นเหิน
สร้อยสังสร้อยสังวานไม่มีนะครับมี
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือมันเป็นเตี่ยวตัวเดียวเลยครับเป็นเตี่ยวที่
เตียว
มันแซ่บมากแล้วก็มีแบบว่า
เป็นนักรบ แล้วมีเป็นสร้อยคอครับ
เออนั่นน่ะ
อ่า
เป็นแบบทหารเป็นทหารเอก
โอ๊ย
อ๋อนั่นเป็น
นั่นน่ะ
ใช่
ที่มาต้องฟิตหุ่น
คือตอนแรกอะเราไม่คิดว่าเป็นเขานั่งดูไปดูมาอุ๊ยรอนนะ
อืม
ไม่มีคนรู้เลยครับส่วนใหญ่คน
เล่าให้ฟังหน่อย
ใช
จำไม่ค่อยได้
สิเป็นยัง
่
ใช่ครับ
ไงบ้างกับละครสองเรื่องที่ได้รับบทบาทนะบทมันต่างกันแบบลิบลิ่วเลยนะเป็นยังไง
ครับ ได้ครับผม ได้ได้
เออ
บ้าง
ก็เอาเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ
เออ
ฮะ
เรื่องเรื่องดาวเกี้ยวเดือนครับ
ค่ะ
อ่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องแรกเหมือนกันที่ผมผมต้องรับบทโตครับ
ค่ะ
เพราะแต่ก่อนแต่ก่อนหน้านี้ผมผมเล่นเป็นน้องพระเอกบ้างเป็นเพื่อนนางเอกที่เป็นอายุเท่าเท่ากันแต่ว่า
อืม
อ่
เรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
า
ผมรับบทเป็นอ่าผู้กองอภิเชษฐ์ครับ
เป็น
ค่ะ
เป็นตำรวจซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอ่าคุณชายจันทรภานุก็คือพระเอกคือพี่อ้ำอภิ
ตำรวจ
พี่อ้ำอืม
ชาติครับ ซึ่งเล่นเนี่ยเป็นเพื่อนกันเลยตอนแรกตอนแรกทางทางบริษัทบอสคาร์ก็คือติดต่อมา
ค่ะ
ผมก็ เฮ้ยในใจเราคือเราอยากเล่นเลยแล้วแหละละครแต่ว่า
เออ
บทเนี่ยมันมันค่อนข้างจะเรากังวลครับผมยอมรับเลยว่ากังวลเรื่องนี้เพราะว่าเราเล่นโตมาก
อืม
อืม
ทุกครั้งที่เล่นเนี่ยผมผมแอบนอยนะเวลาเวลาเสร็จเวลาเราเราถ่ายละครเสร็จแต่ละซีนเนี่ยเพราะว่าแต่ผมไม่ได้บอกใครเพราะผมรู้สึกว่า ผมไม่รู้ว่าคนดูจะเชื่อไหม
เออ
ว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนพี่อ้ำ
อืม
เอ
แต่เขาทำได้ดี
อืมแต่
อ
นะ
ทำได้ดี
นี่ขนาดเวลา
แต่พอ
จริง
ที่พูดกันอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกว่าเขาโต
ค่ะ
ๆโตขึ้นใช
กว่าอายุเลยอ่ะเพราะว่า
เออเออ
่
ด้วยน้ำเสียงทุกอย่างที่เขาแบบว่าพูดออกมาดูดีมากฟังดูดี
ได้ครับก็ ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีครับแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็แล้วก็ถือว่าเนี่ยครับตอนนี้กำลัง
อืม
on air อยู่ยังไงก็ฝากนะครับทุกวันพุธพฤหัสช่องสามหลังข่าวตอนนี้
เราดูเราดูนะเราชอบดูเรา
ขอบคุณมากครับกำลังสนุก
อยากรู้อยากรู้
ชอบดูดาวเกี้ยวเดือน
กำลังสนุกกำลังสนุกมาก
ประกบกับพี่อ้ำอธิชาติอย่างเงี้ยไหนคุณเจนนี่อีกเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงเวลาที่แบบประ
ครับ ใช่ครับ
เออ
เจอ
เกรงมากไหมอ่ะ
เออเจอครั้งแรกอย่างเงี้ยแล้วต้อง
ค่ะ
คือ
เข้าฉากด้วยกันอ่ะ
คือทุกทุกครั้งนะครับที่ผมเล่นละครแต่ละเรื่องนะครับเราต้องเจอกับ
ฮะ
character ใหม่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นมันยากอยู่แล้วในการที่เราต้องต้องเริ่มเขาเรียกว่าเป็นตัวละครตัวนั้น
อืม
แล้วก็เจอนักแสดงชั้นนำครับไม่ว่าจะเป็นพี่อ้ำอภิชาติครับพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณแล้วก็
อืม
มีพี่แย้หญิงด้วย
อ
คือทุกคนเป็น
อืม
ืม
เป็นนักแสดงที่ผมไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มา
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
เออเออ
เวลาเข้าฉากกับเจนนี่แล้วเป็นไง
คือผมจะบอกว่าไม่รู้พี่ๆเขารู้กันไหมนะแต่ผมตื่นเต้น
อืม เออเออเข้าใจเลยอ่ะ
แต่ไม่มีคนรู้ครับส่วนใหญ่คนก็จะไม่รู้กันว่าผมตื่นเต้นแต่ว่าผมตื่นเต้น
เราต้องเตรียมตัวอะไรแบบเตรียมตัวอะไรมากเป็นพิเศษไหมคะ
มากๆครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของบทครับพยายามทำการบ้านมาก่อนเพราะว่าเรารู้ว่าพี่ๆเขาเก่งมากไง
อืม
อืม
แต่ว่าทุก
อืม
อืม
คนเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่รู้พี่พี่เจนพี่อ้ำก็บอกว่าเขาเขาเขาไม่รู้ว่าเราแต่คือเราตื่นเต้นมาก
ทีนี้มาถึงอีกละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
นั่นคือเรื่องสาพระเพ็งนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ประชันกับดาราหลายคนมากแล้วก็เป็นดารารุ่นพี่
อันนี้ก็
อืม
หมด
ใช
อันนี้ผมก็ตื่
เลย
่
นเต้นครับ
แล้วนี่คือแบบเหมือนเป็นละครปราบเซียน
เยอะมากในเรื่อง
ใช
เพราะว่า
ใช่ฮะ
่
character ด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่า
ด้วยอ่ะ
ด้วยด้วยอย่างคนที่ติดตามเรื่องนี้นะครับจะเห็นว่าคือมันมีสอง
ค่ะ
part ครับ
ใช่
คือ part อดีตกับ
อืม
part ปัจจุบัน
ค่ะ
อืม
ตอนแรกอาตู่ครับทางฝ่ายจินจงติดต่อมาผมเนี่ยมี part เดียวคือ part part ปัจจุจุบันที่เป็นยอดชายครับเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ยอดชายเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกแล้วก็เป็นตัวแทนของคนยุคใหม่ที่เขาไม่เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด
อืม
อ่
อืม
เป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ
า
ค่ะ
ไอทีคอมพิวเตอร์แบบนี้ครับแล้วก็จะมีเรื่องราวของการสืบสวนต่างๆที่เกิดขึ้นในใน
อืม
part ของปัจจุบันนะครับ
เออเออ
ค่ะ
เออเออ
ผมปรากฏผมเริ่มถ่ายไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาอาตู่เขาก็เห็นว่า
ปลาบปลื้ม
เห็นเห็น
เล่นได
เลยเพิ่มบทให้เงี้
ว่าเราเรา
้
ยเหรอ
ตัวใหญ่ครับ
มีกล้ามมี
เอ
ใช่ครับ
กล้าม
แล้วแล้วอาตู่ก็เลยให้ให้ทางทีมงานติดต่อมาบอกว่าเฮ้ย
อ
เล่นอดีตไหมผมบอกเล่นครับ
เออ
ผมรีบ
ไม่คิดเลย
เพราะว่าเพราะว่าถือว่ามันก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีที่ผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็
เออ
part อดีตมันก็น่าสนใจ
ใช
ค่ะ
ครับทางทาง
่
อืม
ทีมงานทางอาตู่ก็เลยก็เลยเขียนบทอะไรให้ใหม่
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มตัวละครก็คือพินทุครับเป็นทหารเอกของนางเอกเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นเดี๋ยวติดตามดูครับตัวละครตัวนี้จะจะไม่ได้จะไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวรอติดตามดูว่าเขามีเขามีเขามีเขาเรียกว่ามันจะพลิก character ยังไง
น่าสนใจ ที่มาที่มาที่ไปที่ไปยังไง
เดี๋ยวรอติดตามดูครับผม
ค่ะ
แล้วนี่ร่วมงานกับอาตู่ครั้งแรกปะคะ
ครั้งแรกครับ
เล่า
เป็นไง
เป็นไง
ให้ฟัง
บ้าง
บ้างอ่ะ
หน่อยอาตู่ดุไหม
อืม
ตอนแรกผมกลัวว่าตู่จะดุเหมือนกันครับ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าอาตู่เป็นเป็นเหมือนนักแสดงครับแล้วก็เป็นผู้กำกับที่ ผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับอาตู่เพราะว่าอาตู่เป็นเหมือนอาจารย์ด้วยครับเป็นเหมือนคุณครูด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็จริงๆแล้วอาตู่ใจดีครับแล้วก็ทั้ง
อืม
ค่ะ
กองน่ารักมากครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เจอทั้งพี่เบนซ์พี่โรมพี่อั๋นพี่จอยทุกคน
อืม
ทุกคนเก่งมากครับดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานด้วย
ใช่ ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ช่วงนี้ได้ดูน้องรอนนะคะถึงสองเรื่องด้วยกันเลยทั้งสาวพระเพลง
ใช
ครับ
แล้วก็ดาวเกี้ยวเดือนนั่นเองค่ะ
่
ครับผม
ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงใน part ของการเป็นพิธีกรบ้างดีกว่า
ครับ
ยากไหมถึงว่าอาชีพอาชีพของการเป็นพิธีกร
อืม
เป็นล่าสุดนี้ครับเพิ่งผมเพิ่งมีโอกาสได้ไปร่วมเป็นพิธีกรครับในรายการนักคิดตะลุยอาเซียน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทุกๆวันพฤหัสครับหกโมงเย็นทางทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีก็อันนี้เป็นเป็นบทบาทใหม่เหมือนกันที่ ก็ได้โอกาสมาครับแล้วก็เนี่ยครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มถ่ายทำไปแล้วก็
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
กำลัง on air ไปครับก็ตื่นเต้นครับ
มันแตกต่าง
เพราะว่าไม่เคยทำผมเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นพิธีกรเพราะว่าเราเราก้าวเข้ามาคือ
เริ่มต้นมาจากการนักเป็นนักร้องอืม
เราก็เป็นนักร้องนะครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะต่อยอดให้เราได้มาทำอะไรแบบหลากหลายแบบนี้
แต่เราเราเชื่อว่าเขาทำได้เพราะว่าเนี่ย
เขาเป็นได้
เออ
แค่เรานั่งฟังกันน่ะเซนส์ของเราเราบอกได้เลยว่าเขาต้อง
ว่าคนนี้เป็น
ใช่
ทำได้อ่ะ
เซนส์
ได้
เต็มเลยนะ
ของเราบอกกันเลยว่ากำลังจะตกงาน
นั่นน่ะสิ
เพราะเราทำได้ทุกอย่างเลย
ผมเหรอหรือใคร
หมายถึงเรา
หมายถึงพวกเราเนี่ย
ใช่ครับก็
เออน้ำเสียงทุกอย่างจังหวะการพูดได้หมดเลย
เออ ใช่เก่งมาก
แต่ว่าแต่ว่าคือผมจะบอกว่าคืองานทุกอย่างที่เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ได้
เออ
อืม
ฝึกผมครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนพูดเร็วพูดรัว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ คือไม่ไม่มีอะไรที่จะรู้สึกว่าจะได้มาเป็นนักแสดงหรือเป็นพิธีกรเลยครับ
อ
อืม
เพราะเราตัวเล็กเราผอมแล้วก็
ืม
คืออย่างที่บอกคือเราไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราครับ
อืม แต่อีกอย่างที่พี่ดาวรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากๆคือหลังๆเห็นรอนไปแข่งลีลาศด้วย
เออ
ยังไงคะ
อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
ก็แบบ เออเห็นร้องเพลงแล้วก็เห็น
จริง
เออ
มาแล้วนะ
ฮะ
เป็นพิธีกรแล้วก็เออมันใกล้เคียงกับอาอาชีพของนักแสดงก็
ครับ
เออ
สามารถจะทำพิธีกรได้แต่ว่าที่ไปแข่งลีลาศเนี่ยค่ะเนี่ยมีภาพให้เห็นด้วยไปแข่งลีลาศ
โอ้มีลูกด้วย
ดูดู step ซะก่อนดูซะก่อนเออ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยที่มาทำไม
เอาซิ
เออ
แต่จะบอกว่าเป็นนักลีลาศที่หุ่นไม่เหมือนนักลีลาศนะ
เออเออ
ดูดูดู
<laughs> ทำไมอ่ะ
เหมือนอะไรครับ
พริ้วไหวนะจ๊ะ
เพราะว่าปกตินักลีลาศจะตัวลีนลีนแบบ
เออ
ผมตัวใหญ่
ผอมๆไงนี่ตัวใหญ่ไง
<laughs> คือ
เนี่ยทำไมถึงได้ไปแข่งคะ
คือผมบอกกันว่าจริงๆแล้วผมผมก็ก็คิดว่ากีฬาลีลาศเป็นเรื่องที่ไกลตัวครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางทาง
เออ
TrueVisions นะครับผมเขามีแคมเปญ
อืม
ซึ่งเขาจะให้นักล่าฝันครับผมไปจับคู่กับนักกีฬาจริงๆครับ
อืม
อ๋อ
แล้วลงแข่งซึ่งเป็นเป็นแคมเปญที่แบบว่าจัดขึ้นมาแล้วก็เขาก็เลือกเราเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ เราเต้นได้
ค่ะ
แล้วก็ผมไม่มี
เออ
basic เลยครับ ไม่มีแล้วก็อันเนี้ยงานเนี้ยครับผมซ้อมสองครั้ง
ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
สุด
จริงๆ
เฮ้ยเก่งมากนะ
ยอด
ไม่แต่คือแต่คือผมจะบอกว่าเราผมผมเครียดมากเพราะว่าคู่เราเนี่ยเป็นนักกีฬาครับ
เลย
แล้ว
อืม
เออ
ก็เขาอยากได้รางวัลไงเรารู้สึกว่าเรา
อ๋
อ๋อ
ให้เกียรติเขาอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ว่านักกีฬาในการจะลงแข่ง
อ ใช่
มันก็ต้องซ้อม
ทีเดียวเนี่ยเ
เขา
หนัก
ขาต้อง
ทุ่มเทม
กว่าเขา
ตั้งใจมากครับ แล้วก็
าก
อ๋อ
คนหนึ่งที่เต้นคู่กับคู่อื่นเนี่ยเขาซ้อมกันหลายครั้งมากไง
อืม
แล้วผมไม่มีคิวให้เขาผมก็แบบ โหกลัวครับนะเพราะเราเพราะเรารู้สึกว่า
กดดันเหมือนกันเนอะ
เราให้เกียรติไงเขาตั้งใจผม
ใช่
เออ
ก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องเต็มที่เขาแหละ
อ
อืม
ครับก็จับพลัดจับผลูก็คือ
ืม
ซ้อมหนักไหมซ้อม
ได้ราง ได้รางวัลก็ ผมไปแต่ละครั้งก็คือก็เต็มที่ครับต่อท่าพยายามจำท่าให้ได้ เพราะว่าการเต้นลีลาศมันจะมี
อืม
basic ที่กรรมการเขาจะเขาจะต้องรู้ว่าเฮ้ยแบบนี้คือการเต้นลีลาศนะ
ค่ะ งั้น
ได้ครับ
สอนหน่อยได้ไหม
โอ้โห
โอ้ย
รอนสอนหน่อยได้ปะนี่นี่อ่ะอ่ะคู่
เออ คือ
เรา
อาร์ตจับคู่กับอาร์ตคู่สอนสอน
คู่กับพี่อาร์ตนะครับ
เราจำได้ตอนสมัยเราเรียนเราเต้นได้ท่าเดียวนะ
หน่อย
ท่าไหนครับ
ท่าอะไรคะ
ข้อสอบเรามั่วหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะ
หนึ่งสองสามแตะ
เขาเรียกว่าอะไร
ท่า
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นจังหวะริมฝั่งน้ำใช่ไหมครับ
Begin เหรอ
จำไม่ได้
เออใช่ริมฝั่งน้
ที่มันแตะมันแตะ อ่าเป็นเพลงริมฝั่งน้ำครับมันเป็นมันเป็นจังหวะ basic มากครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อะไรสักอย่างอ่ะมันมันคือท่าอะไรอะฮะ เออ
สอนได้ไหมสอนได้ไหม
คือผมผมจะจะจับจังหวะได้ประมาณช้าๆลองดูไหมครับ
ช้าช้าช้า
เฮ้ย
ลองดูไหมลองดูไหมช้า
อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วอาร์ตเชิญค่ะ
จริงเหรอใครจะไปอยากใครจะไป
เชิญค่ะ
ๆอ่าแต่ลุก
อยาก
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก่อนแล้วนะ <laughs> มันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะ
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ตรงนี้
ใครจะไปอยาก
ช้าๆครับก็
อ่ะอ่ะช้าช้า
ำพี่อาร์ตอย่าแท้ลมน้อง
อ่ะตรงนี้ตรงนี้
ลองไงดีอ่ะตรง
นะน้องยังเด็ก
สัญญาหลบเก้าอี้ให้เลย
นี้ใช่ไหมครับคือ คือ
น้องยังเด็กอยู่ใจเย็น
วิธีการวิธีการนับเนี่ยมันจะมันจะไม่เหมือนคนอื่นครับอย่างอย่างการเต้นทั่วไปมันจะเป็น
ค่ะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จุดแปด
ค่ะ
แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบว่า อ่าเดี๋ยวผมแล้วผมเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่ามันนับว่ายังไงวะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
<laughs> มันจะเป็น four
มีแค่สี่ป่ะคะสี่จังหวะ
เอานะครับ สี่จังหวะครับ
ใช่ใช่
เออ
four and one two ชาชาชามันเป็นจังหวะเก้าครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแบบขยับแล้วเดินอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อย่างที่ผมบอกไปผมไม่มี basic ไงฮะผมก็จำแบบว่าจำท่า
อ๋อ
เอาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าถ้านอกจากการเต้นลีลาแล้วยังเต้นแนวไหนได้อีกบ้างรอน
เอาอะครับ ยังไงวะ ครับผม ก็คือมีมีซิงเกิลล่าสุดเนี่ยพร้อมหรือยัง
อ๋อ
อ่ะสอนเต้นนี่ดีกว่าถ้าอันนี้รอนน่าจะชัวร์
อ่าให้ผมสอนก็ได้ครับ เราเต้นไปพร้อมกันสามคนเลยดีไหม
อ่ะดี
โอเค
ทุกคนเลย
ดีดี
ได้ได้เพราะว่าพี่เพิ่งผ่านเวทีคอนเสิร์ตมา
ได้นะครับตามเนื้อ อ่า
นับว่าเป็นเรื่องกระจอกมากกับพวกเราอ่ะ
<laughs> ได้เลยครับผมนะ มันเป็นมันเป็นตามคำพูดเลยครับ
เออ
มันคือร้องว่าพร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอนะพร้อมหรือยัง
โอเค
อ่าจังหวะแรกเรากวักมือก่อน
เออ
ยังไงยังไง
พร้อม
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 ฉันพร้อม
ฉันพร้อม
พร้อมฉันพร้อม
ฉันพร้อม
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อม
ฉันพร้อม
แล้วชี้ไปแล้วเธอน่ะ
แต่เธอน่ะ
แล้วเธอน่ะ
กวักมือครับพร้อมหรือ
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือ
ยังครั้งที่สามคือสไลด์เท้า
หรือ
ยัง
เข้ามาด้วย
ยังโอเค
อ่า
ยัง
โอ้ทำไมฉันเต้นแล้วเหมือนนางกวักวะแก
ลองดูนะครับ พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้ว
พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เธอน่ะ
เธอน่ะ
เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังอ่า
อ่าเออเออ
อันนี้คราวนี้
เอาเป็นว่ารอนเต้นดูดีสุดอะ
โอเค
อ่ะอันนี้เข้าจังหวะเพลงเร็วขึ้นนะครับมาห้าหกเจ็ดแปดพร้อมฉัน
เออ
พร้อมฉันพร้อมแล้วเธอ
พร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังเห็นไหม
อืม
อ่า
พร้อมก็ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ประมาณนึง ออกแนวจับยุงหรือตีอะไรก็ไม่รู้
สุดยอดมากสุดยอดมากขอบคุณ
ขอบคุณครับครับผมประมาณหนึ่ง
มาก
มาก
ประมาณหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
สร้างความฝันให้เป็นจริงกับป้าแก่ๆพวกนี้ได้นะคะ
เออ แหม
เออเดี๋ยวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พูดถึงซิงเกิลนี้สักนิดนึงละกัน
ได้ครับผม
ใช่คือ
พร้อมหรือยังคืออะไรซิงเกิลนี้เป็น
ครับซิงเกิลนี้นะครับก็จริงๆแล้วผมหายไปนานมากครับเพราะว่าหลังถ่ายละครแล้วก็กลับมา
ค่ะ
อืม
ทีนึงก็เลยทางทีมงานครับก็ถามผมว่ายังอยากจะทำเพลงแนวไหนอยู่เพราะว่าเราโตขึ้นด้วยผมก็เลยคิดว่า
อืม
ยังยังอยากที่จะเต้นอยู่ครับเพราะว่าแฟนๆรายการ
อ๋อ
เอ เอฟ เนี่ยที่เขาติดตามรายการเขาจะเห็นว่าผมชอบเต้น
ใช
อืม
ก็เลยนี่เลยครับกลับมาก็คือจัดเต็มเลย
่
อื
เราโตขึ้นด้วยด้วยรูป
ม
คือ
รูปร่างเราด้วยด้วยอะไรที่เราเปลี่ยนไปเยอะครับ
ค่ะ
แล้วหมายถึงอะไรพร้อมหรือยังเนี่ยรอน
ก็คือจัดเต็ม
เออ
อ่า
อะไรพร้อม
<laughs> คืออย่างอย่างในเนื้อหาเพลงครับผมก็ไปเจอเป็นเหมือนงานเลี้ยง
อ่
อืม
แล้วเราก็ไปเจอผู้หญิงคนนึง
า อืม
ค่ะ
แล้วคือเราก็จะเข้าไปจีบเขานั่นแหละ
อ๋
เออในในเรื่องคือน้อง
ประมาณว่าเฮ้ย
อ
เอสเธอร์
ถูกต้องครับอย่างเช่นแบบเฮ้ย
ค่ะ
ตอนเนี้ยฉันพร้อมแล้วนะเธอน่ะพร้อมหรือยัง
อ๋อ
เออแล้วเนี่ยจากดูจากใน เอ็ม วีเต้น
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ครับกว่า
จนแบบดูดิมีแบบฟลอร์ลุกไฟลุกสุดฤทธิ์
ดูสิ
เออ
ใช
โอ้
่
ถามจริงๆบรรยากาศตอนถ่ายทำตอนนั้นเป็นไงกว่าจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ออกมาคะ
ตอนนี้คือทุกครั้งที่ดู เอ็ม วี นี่คือปวดหลังนะครับ
ดูแล้วนึกถึงบรรยากาศตอนนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> คือ นึกถึงบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าวันที่ถ่าย เอ็ม วี เนี่ยผมผมถ่ายวันเดียวเลยครับตั้งแต่หก
ค่ะ
เฮ้ย
ตั้งแต่
เพราะเราไม่มีคิวใช่ไหมเราต้องให้เขาเทวันเดียวเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนครับ
โอ้โ
โอ้โห
แล้วก็
ห
และเต้นตลอด
สองคิวเลยนะน่ะ
ครับก็คือเห็นที่เห็นเนี่ยคือมีสามชุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชุดหนึ่งเนี่ยต้องเต้นประมาณสักแบบ มีสามสิบสี่สิบรอบนะครับ
โอ
โอ
เพราะว่าสังเกตแล้วมุมกล้องเนี่ยจะมีมันเจาะ
้ย
จะเปลี่ยนไป
มันเจาะ
ใช่ใช
เรื่อย
เยอะครับ
่
แล้วทำไมไม่ใช้กล้องหลายตัว
คือผม <laughs> ด้วยความที่เรื่องเรื่องของมันมันเป็นเรื่องของภาพด้วยครับแล้วก็เรื่องของกล้องอะไรจังหวะอะไรต่างๆก็เนี่ยครับ
ค่ะ
อื
ก็คือเต็มเต็มเหนียวเลยทีเดียว
ม
ๆแล้วได้ประกบกับเอสเธอร์
นะ ครับผม
เป็นอีกหนึ่งสาวฮอตที่แจ้งเกิดมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
จริง
ก็ ดีใจครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยเจอมีโอกาสได้เจอน้องเขาตามงานช่องอยู่บ่อยๆเพราะว่าเรา
ค่ะ
อืม
เราถ่ายละครช่องสามด้วยกันนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็พอทางทีมงานถามว่าเฮ้ยเราจะหานางเอก เอ็ม วี ผมก็เลยช่วงนั้นเนี่ยมีเรื่องนะครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อ่
อ๋อ
หม่อมหลวงวิไลลำพา
า
เอ
วิไลลำพา
น้องน้องน้องแบบว่า
อ
ลายลายอะ
น้องแบบ
ลำพานะ
เธอ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากจะลองดูซิว่านำเสนอในมุมมองน้องที่แบบว่ามีความน่ารักสดใสแล้วก็มาขยับดูอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยติดต่อน้องเขาแล้วก็น้องเขาก็ตอบตกลงดีใจมากครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ที่ร่วม
อืม
ก่อน
งานกัน
แล้วไปเพ่งเล็งเฉพาะเจาะจงต้องเป็นเอสเธอร์เลยหรือเปล่าอ่า
นั่นน่ะสิว่าทำไมถึง request เองนี่คือ request เองเหรอ
นั่นน่ะดิ
ด้วยครับด้วยครับเพราะว่าเพราะว่าเคยเคยเคยเจอแล้วก็มีโอกาสได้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 สวนสวนกันบ้างนะ
วัว
ไม่
ค่ะ
ครับแล้วก็
ได้คิดอะไรกับน้องใช่ไหม
เออเป็นน้องน้องสาวครับน้องสาว
เนี่ย
เดี๋ยวฟ้องแม่น้องนะ
น้องสาว <laughs> น้องแม่น้องเลยเหรอ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้รอนเอ่อพูดถึงเพลงนี้ถ้าอยากจะฟังดาวน์โหลดได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะน้องรอน
ครับ ได้เลยครับผมนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ที่ได้ฟังครับผมเพลงพร้อมหรือยังแล้วนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับผมที่เว็บไซต์ครับ true music dot com
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใครที่ใช้ระบบโทรศัพท์นะครับ
อืม
True Move หรือว่า True Move S ครับสามารถโทรไปขอเสียงรอสายกันได้เลยนะครับกดสองสี่ตัว
อืม
โทรไปขอเพลงพร้อมหรือยังได้เลยนะครับยังไงก็
อ่า
อืม
อยากจะฝากให้ลองฟังครับแล้วก็ลองดู เอ็มวี
ค่ะ
ด้วยเพราะว่าผมก็ตั้งใจกับผลงานนี้มากๆครับ
อ่าแล้วมาถึงช่วงนี้บ้างพี่ด้าเรามาไข
โอเค มา Like Story ของเราเนาะ
ความไลค์ของเราดีกว่านะคะ
ได้
ได้เลยครับ
เออ
ช่วงนี้นะคะจะบอกกันเลยว่าคุณแขกรับเชิญของเราอาจจะร้อนๆหนาวๆนิดนึงเพราะเราไปไขความไลค์ความ
อ่า
love ของเขามานะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะเรามาเริ่มกันที่แผ่นป้ายแรกเลยดีกว่า
อืม
ได้เลยครับ
มา
คนที่ไลค์ของรอนคือ ใคร
อ่า
ทาดา
อ่
เร
เ
า
น
รน
ทำไมถึงเป็นเรนคะ
ครับผม คือในสมัยที่ผมช่วงที่ผมหาแรงบันดาลใจในการที่เราชอบร้องชอบเต้นนะครับ
ค่ะ
ผมก็คือชอบชอบเรนมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่ การ perform ของเขา
อืม
อืม
ในการเต้นหรือว่าในการดูแลรูปร่างของเขาเนี่ยคือสุดยอดมากครับ
สุด
อ่า
อ่ะ
ยอด
ผมผม
ใช่
จริงจริง
รู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่เวลาเขาเขาโชว์สดๆนะฮะ
ค่ะ
พลังในการที่เขาโชว์เนี่ยคือสุดยอดมาก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็น reference คนหนึ่งที่ผมรู้สึกเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราจะมี body ที่แข็งแรงแล้วก็มีการเต้นอย่างเงี้ยครับก็คือผมก็เลยชอบเขามาก
ซิงเกิลหน้าแนะนำให้รอนติดขนตาล่างเหมือนเรนนะคะ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้อาจจะอาจจะล้ำไปหน่อย
เอารับไปเหรอ
ขอขออนุญาตเป็นไทยๆอย่างนี้ดีกว่านะครับใช่ใช่แต่คือแนวกันแนวมาก
ต่อมาค่ะ
อ่ะไปต่อไหมของ
ของที่รัก
ครับ
ที่รักของรอนคืออะไร
อ่าหนังสือ่ครับ
นี
หนังสือ
อ่าผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับ
ค่ะ
อืม
ก็ด้วยความที่คุณคุณแม่เนี่ยเขาติดหนังสือตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็เห็นว่าเขาอ่านหนังสือมาตลอดแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมก็ถูกปลูกฝังมาตลอดครับว่า
ค่ะ
อืม
ว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเราทำงานเราเจอเรื่องราวต่างๆมากมายเนี่ยบางทีหนังสือครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเขาเรียกว่ามีสติแล้วก็ได้ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นด้วยแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินด้วยครับติดหนังสือมาก
อืม และแนวแนวไหนที่รอนชอบอ่านมากที่สุดคะ
นั่นน่ะสิ
ผมอ่านหลายแนวครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าจังหวะช่วงนั้นเราเจอหนังสืออะไรที่น่าสนใจเพราะว่าหนังสือแต่ละแนวเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์และก็ความสนุกสนานที่มันแตกต่างกันแต่คือส่วนใหญ่อ่านหมดอ่าน
อ๋อ
หนังสือพระอ่านไหม
ทุกแนวเลย
มีแนท
อ่านนะผมอ่านนะครับ
นี่วันหลัง
หรอ
ใช่อ่านนะผมอ่านนะทำไมครับ
มาอ่านบ้านพี่มาพี่ซื้อหนังสือมาแล้วไม่ได้อ่านเลยอะ
หนังสือ
เออ
มาอ่านบ้านพี่
อะไรครับผม
อ่ะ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 ป้าป้าเอาอีกแล้วป้าเอ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตัดช่วงนี้ออกไปเลยนะคะ
อ ค่ะค่ะ
อ่ะไปต่อเรื่องที่ love ของ
ชอบมาก ค่ะ
มา
รอนค่ะขาดา
ครับ อ่า
ติด เอ เอฟ
พี ดี เอฟ ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่เหรอ
ใช่ยังยังยัง
ก็ยังดูอยู่ไม่
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ติดอย่างนั้นครับไม่ใช่
เข้ารอบเป็น
เรื่องนี้
เอ เอฟไม่ใช่
เข้ารอบ
ไม่ใช่ติด
อันนี้เล่นมุกอันนี้เล่นมุกหรือเปล่าบอกมาพูดดีๆ
ยังติดอยู่อีกเหรอมัน เอ เอฟ สิบแล้วนะ
ติดหมายความว่าตัวผมเนี่ยเข้ารอบมาเป็น
เข้ารอบผ่านเข้ารอบ
เอ เอฟ ห้า ครับผม
เอ เอฟ สิบ
ใช่ โอ้ยโอ้ยไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ติดเข้ามา
แล้วไงต่อมันคือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของชีวิตใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่เราเราคิดว่าอยากจะมีโอกาสเข้ามาเป็น
ค่ะ
เอ เอฟ ครับ แล้วก็
ขำเลย
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็พอเราเข้ามาเนี่ยมันก็นอกจากเราจะได้ทำตามความฝันแล้วเนี่ยครับมันก็ต่อยอดเราเรื่องการงานด้วยนะจนมีทุกวันนี้ครับก็เลยเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเราเราประทับใจแล้วก็รู้สึกมันเป็นความทรงจำที่ดีของเรา
ฮะ อื ม แล้วจุด
อืม
ครับ
เริ่มต้นดีๆเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
เจ๋งมากๆเลย
ค่ะวันนี้นะคะเราได้ทำความรู้จักน้องรอนมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากเพลงใหม่ของรอน
นะฮะ
ถูกต้องครับผม
ด้วย พร้อมหรือยังอ
พร้อมหรือยังครับ
แล้วถ้าอยากจะติดตามรอนทางพวก
่า
social network ต่างๆ มีที่ไหนอะไรยังไงให้เขาไปกดไลค์กดอะไรกันบ้างไหมคะ
มีครับ มีแน่นอนเลยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเขาเรียกว่าติดตามครับเป็นแบบรายวันเลย
ค่ะ
นะครับผมก็เล่นทั้ง Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยครับมีสองช่องทางเนี่ยที่มันจะเขาเรียกว่าอัปเดตเลยนะครับก็
อืม ฮะ อัปเดตตลอด
ใช่
ใช้ชื่อเดียวกันครับผมรอน
เวลา
underscore ภัทรภณนะครับ
ค่ะ
R O N underscore P A T A R A P O N ครับลองลอง search หากันดูแล้วก็นี่ครับขึ้นขึ้นอยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับยังไงก็มา
อืม
follow กันแล้วก็มาติดตามกันได้
อ๋
อ่
ค่ะ
ครับผม
วันนี้นะ
อ
า
คะ Like Story ของเราต้องขอขอบคุณนะคะน้องรอนที่มาแวะมาที่รายการของเรานะคะ
ยินดีมากครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ดี๋ยวต้องไป follow น้องเขาหน่อยอ่
น่ารักมาก น่า
เย
พี่ดาออก
้
า
ตัวตลอดอ่ะเดี๋ยวเรามาย้ำประเด็น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยดีกว่านะคะ ผู้ชายในฝันของคุณเป็นใครจะเป็นน้องรอนหรือเปล่า สี่หกสี่ สองสี่หกหก นะคะ ข้อความไหนที่โดนใจเรามากที่สุดรับไปเลยเสื้อยืดจาก Green Channel แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้า Like to Share เรามาเฉลย เอส เอ็ม เอส กันค่ะ
ค่ะ